สวัสดีเพื่อนๆนะครับนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Standard IPC-A-610 นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าในเชิงในทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาจะพูดว่าเป็น Standard IPC นะครับ Standard IPC นะเพื่อนนะ ทีนี้ที่ผมเอาตัวอย่างมาให้เพื่อนดูเนี่ยมันจะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะครับ ฉบับภาษาอังกฤษแต่ว่าเราสามารถดูคร่าวๆได้นะครับ ผม จะพูดเกี่ยวกับ ที่มันเกี่ยวกับแอมป์หลอดแล้วกันที่มันเกี่ยวกับ ที่เราเอามา DIY เครื่องเสียงนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงเนาะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้ผมดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเอามาเปิดให้เพื่อนๆดูนะถ้าเพื่อนๆที่ เก่งภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ ไปดูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสารบัญต่างๆผมขอข้ามนะครับเพื่อนๆขอข้าม เลื่อนไปเรื่อยครับ อันนี้เขาพูดถึง EOS ESD พวกนี้เป็นไฟฟ้าสถิตนะครับมันจะทำเวลาเราไปสัมผัสอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยเสียหายได้นะครับ เป็นไฟฟ้าแรงสูงชั่วขณะนะครับ อย่างหน้าหนาวเพื่อนๆเวลาอากาศแห้งๆเนี่ย เวลาเราไปแตะคนข้างๆเนี่ย spark เลยนั่นแหละครับเขาเรียกว่า EOS หรือ ESD นะครับ ก็จะมีวิธีการก็คือจัดทำโต๊ะนะครับเป็นมาตรฐานอิเล็กทรอนิกส์เลยนะเพื่อนนะ หรือใส่ข้อมือ ESD อย่างนี้นะครับ เพื่อถ่ายเทไฟฟ้าสถิตลงกาวไปนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนเลยนะครับ มันจะมีคลาสต่างๆบอกนะเพื่อนนะนี่เพื่อนดูนะ อันนี้เขาบอกว่ามัน acceptable หมายถึงว่า อันนี้คือ D อันนี้คือ defect นี่คือเสียนะครับคือไม่ยอมรับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเลข3มาดูนะ ดูระยะ clearance เนี่ยครับ มันชิดกับลายวงจรเอ้ยมัน ไม่ชิดกับลายวงจรแต่ว่าถ้า defect เนี่ย มันจะชิดกับลายวงจรเห็นไหมเนี่ยมันจะแคบ ตรงนี้ด้วยนะครับ clearance หมายเลข3นะครับ รูต่างๆนะครับ พวกนี้จะเป็นการยึดน็อตอันนี้การใส่ ตัว ทรานซิสเตอร์แบบจานบิน นะทรานซิสเตอร์แบบจานบิน ดูค่าที่เขาอันนี้คือ target นะครับต้องได้อย่างนี้หมายถึง target ก็คือมาตรฐานนะครับต้องได้ประมาณนี้นะแผ่นสีเหลืองเห็นแผ่นไมก้าไหม เอาไว้ถ่ายเทความร้อนลง heat sink นะครับ นี่อันนี้คือ target เราต้องแบบนี้นะครับ ส่วนที่ยอมรับได้เนี่ยมันก็จะแผ่ออกมาอย่างนี้นะครับแผ่ออกมาแต่ว่า ตัวถังเนี่ยถ้าดูจากด้านข้างเนี่ยตัวถังไม่แตะกับ ตัว heat sink นะครับ ในส่วนของ defect เนี่ยนี่เลยครับก็คือ มัน ไม่ได้ใส่ <laughs> อันนี้คือไม่ได้ใส่นะครับ นี่ครับการยึด heat sink ต่างๆ ของทรานซิสเตอร์นะ ปวดหัวครับพวกนี้ปวดหัวเพื่อนๆนะผมขอข้ามแล้วกันยึดน็อต อะไรพวกเนี้ย ก็ต้องมีมาตรฐานทั้งหมดนะไม่รู้มันคิดมาได้ยังไงนะครับเนี่ย การบัดกรีสาย กับจุดเชื่อมต่อนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นขั้ว connector เนาะ ที่เขา accept ก็คือว่าไอตัว ที่เราหมุนน็อตเข้าไปกับตัวฐานของ connector เนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับนี่ มีระยะ clearance นิดนึงนะครับนี่ 0.75 มิลลิเมตรนะแต่ว่าถ้าเป็น defect มันสูงกว่าหรือมันต่ำกว่านะครับคือเขาไม่เอานะ แล้วมันเกี่ยวกับแอมป์หลอดไหนนะพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู พวกนี้ผมจะข้ามไปนะนี่เพื่อนๆการรัด cable tie นะ การรัด cable tie มี standard นะครับ <laughs> มี standard เพื่อนๆดูนะมีระยะนะครับเห็นระยะไหม นี่อันนี้โอ้โหปวดหัวอันนี้ปวดหัวจริงๆ เขาบอกว่า นี่ cable tie เนี่ยเวลาตัดเนี่ยมันจะต้องเหลือไว้นิดนึงนะครับ นะเหลือไว้นิดนึง วิธีการรัด cable tie การตัด นี่ครับ defect เห็นไหม มัดยังไงเนี่ยคุณมัดยังไง อันนี้ตัด cable tie แหลมๆนะครับเขาบอกว่า ยอมรับได้อยู่แต่ว่า มันก็ไม่ดีนะครับเนี่ยมันแหลม การรัดสายเห็นไหม เนี่ยครับต้องเป็นแบบนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่ห้ามคลายนะครับนี่ ต้องแน่นห้ามอ้วนแบบนี้นะครับต้องเป็นแนวตรงนี้ จะได้รู้ที่มาที่ไปครับของบางสิ่งบางอย่างนะ เราจะได้รู้ไงว่าเวลาเขาพูดในกลุ่ม DIY หรือ ที่ไหนบางคนบอกว่ามันไม่มีผลนะ มันไม่มีผลอะไรหรอกแต่ว่า มันมีมาตรฐานอ้างอิงนะครับมันมีมาตรฐานอ้างอิงอยู่ วันนี้ เราเป็น DIY บ้านๆนะเราเป็น DIY บ้านๆเราไม่สนใจหรอกพวกนี้จริงๆเราไม่มาดูหรอก แต่ถ้าวันหนึ่งเราอัปเกรดไปเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะต้องสนใจแล้วล่ะนะครับ นะ การรัด cable tie ที่เป็น defect นะครับ นี่ครับเห็นไหม รวบสายการรวบสายนะครับ การงอเห็นไหม การงอสายก็ต้องมีความโค้ง อย่างนี้ครับหักเห็นไหม เขาบอกว่าไม่เอาเลยนะครับเป็น defect เลยนะนี่มันหักนะ เป็นตั้งฉากอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะที่มันเกี่ยวกับแอมป์หลอดเรานะ solder solder ไปดู soldering นะครับ มาดูอย่างนี้เลยดีกว่านี่ accept นะครับนี่ accept ถ้ามีรอยตัดขาอุปกรณ์ก็ถือว่า accept อยู่นะครับ ตัวนี้นะอันนี้เป็นชิปนะครับ นี่ accept ส่วนที่เป็น defect ก็คือตัวนี้น่าจะไม่ติดนะ บัดกรีไม่ติดมีรอย crack หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ครับ นี่มีบุ๋มลงไปเห็นไหม การบัดกรีมีบุ๋มลงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าได้อยู่เขาบอกว่ามัน accept นะ อันนี้ แต่ว่ามันมีคลาสของมันครับแต่เขาก็บอกว่ายังเป็น defect class 1 2 3 อยู่ แต่ accept ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น defect หมดเลยนะครับ บัดกรีไม่ติด บัดกรีไม่ติด นี่ครับ บัดกรีไม่ติด เพื่อนๆดูเอานะนี่ไม่ดีนะครับถือว่าไม่ดีนะก้อนขี้หมานี่ครับบัดกรีกาวนะบัดกรีกาว defect นะครับ defect หมดเลย upside down แล้ว part upside down นี่ short circuit นะครับ นี่ก็ short circuit นะ นี่ อันนี้สามารถไปช็อตข้างๆได้นะครับ อันตรายอยู่ พวกนี้ defect หมดครับ crack ครับนี่ อาการพวกนี้เป็นอาการแบบติดๆดับๆนะครับ พวกทีวี โทรศัพท์ หรืออะไรที่มันชอบติดๆดับๆเนี่ย พวกนี้ มีผลนะครับ มัน crack นะครับ พวกนี้แหลมมากไม่ได้ ไม่ได้ มันมีอย่างนี้ accept ได้อย่างนี้นะครับ มันมีการดูนะเพื่อนนะ มันมีการดูนะครับว่า จะให้ดี อันนี้หลักพักสายเนาะ พวกหลักพักสายก็มีหลักการเหมือนกันนะครับ อันนี้ PCB รูพวกรู PCB นะครับ ที่เอาไว้ใส่ขาอุปกรณ์เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้โอเค มีรอยตรงนี้นิดนึง มีรอยแตกตรงนี้ นะครับ ได้อยู่นะ นี่ครับ อันนี้ตะไก่บอกว่า อันนี้โอเคได้ อันนี้ได้ แต่ถ้าลักษณะนี้ แตกออกมาอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เขากลัวว่ามันจะหลุดไปเจอ ไปหลุดอยู่ใน ชิ้นส่วนอุปกรณ์อื่นนะ ครับ ดูไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ <laughs> การปอกสายนะครับ <laughs> แม้กระทั่งการปอกสายนะครับนี่ เขาถือว่าเป็น defect ไม่ดี มีการบัดกรีร่วมกับ terrace lug ครับ พวกหลักพักสายนะ ดูแล้วกัน accept defect มันสายมันยาวเห็นไหมนี่ นะครับ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะ เพื่อนๆลองไปหาอ่านแล้วกันนะ IPC Standard นะ ปวดหัวครับ ถ้าทำพวกนี้เนี่ย มันมีเห็นไหมเวลาปอกสายเนี่ย มันมีรอยอย่างเงี้ยครับ มันก็ มีเกณฑ์การยอมรับอยู่นะครับ อย่างเงี้ย มีเกณฑ์การยอมรับอยู่ ปวดหัวดิ จริงนะครับ ถ้าเราทำตาม standard มันก็จะปวดหัวนิดนึงแหละนะ แต่มันก็เป็น พื้นฐานที่ดีนะผมว่านะ แต่ผมถามว่าผมทำตาม standard นี้ไหมก็เป็นบางอย่างนะครับ บางอย่างก็ไม่นะ บอกตรงๆนะครับ <laughs> บางอย่างผมก็ไม่นะ ไม่ไหวครับ ลำพังทำวงจรก็ปวดหัวพออยู่แล้วนะ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามีแบรนด์ ที่ต้องขอมอกนะครับ อะไรพวกนี้ นี่แหละ เราจะต้องคิดอีก step นี้นะครับ วันนี้เราเป็น DIY อยู่ นะเราก็ สร้าง ตามใจฉันไปนะครับนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่ผิด นะครับ แต่ว่า หากวันหนึ่งเราอัปเกรดขึ้นไปเนี่ย เราจะต้องคิดแล้วล่ะนะ ว่ามันมีมาตรฐานอะไรมารองรับบ้างนะครับ เครื่องเสียง high-end ทำไมถึงแพง ผมก็เคยบอกเพื่อนๆในกลุ่ม DIY ไปรอบนึงแล้วนะครับว่าทำไมมันถึงแพง กว่าเขาจะมาเป็น DIY นะครับ เอ้ย กว่าเขาจะมาเป็น High End เนี่ยเขาก็เริ่มต้นจาก DIY แต่เมื่อ เรามาจดสิทธิบัตรติดแบรนด์ แล้วก็ขายข้ามทวีปอะไรเงี้ย มันก็จะมี มาตรฐานต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่น Road Standard ก่อน พวก Road Standard สารต้องห้าม ในอุปกรณ์ของคุณน่ะ มีใบ Certificate ไหมว่า มันไม่มีส่วนผสมของสารต้องห้าม 6 ชนิด 10 ชนิดนะครับ เขาเรียกว่า Road Standard หรือ มาตรฐานมอก ครับ IPC นี่ IPC ก็ที่ผมเปิดดูนี่แหละนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะ มากมายกว่าจะได้ขายนะครับ ก็ น่าจะหมดเงินไปเยอะอยู่นะครับ เพื่อยกระดับ ความเป็นมาตรฐานของเครื่องเสียง ผู้ประกอบการเขาก็ยอมจ่ายนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการบัดกรีอุปกรณ์ลง PCB เนาะ การบัดกรีอุปกรณ์ลง PCB นะครับเขาบอกว่าอย่างเงี้ย เป็นทรงกรวยอย่างเงี้ย โอเค accept ได้อยู่นะครับ accept ได้นะครับ นี่ defect นะครับ จะเห็นว่า มันไม่มันวาวไงเห็นไหมมันบุ๋มลงไปเนี่ย มันไม่มันวาวนะครับ แล้วก็ขามันไม่ลงเนี่ย ขามันไม่ลง มันมีการเบน และทำให้ขาเนี่ยมันยกลงมานะครับทำให้มันไม่โผล่นะครับ ขามันโค้งอะไรเพื่อนๆมาดูการ solder ดีกว่า นี่ครับ target ก็คือมันวาวสวยงามนะ ถ้า ครึ่งหนึ่งปริมาณตะกั่วครึ่งหนึ่ง ด้านนี้มันไม่ติดใช่ไหมเห็นไหมมันมีรอยเว้าลงไปเนี่ยมันไม่ติด แต่ว่าถ้าตะกั่วรอบขาเนี่ยได้180องศาเนี่ยก็ถือว่ายัง accept ได้นะครับเนี่ย270องศา ที่มันเป็น defect เลยก็คือเนี่ยครับ นี่ รอบเกือบรอบนะครับ อย่างนี้นะครับนี่ตะกั่วมันไม่เป็นภูเขานะมันมีตรงนี้หายไปก็ accept ได้ อันนี้ defect นะครับเพราะว่า ถึงตะกั่วมันจะเต็มก็ตามนะ แต่ถ้าดูบริเวณขาเนี่ย มันไม่ติดนะครับมันไม่ติด แหมมันไม่ติด มันก็จะเกิดอาการแบบกาว หลุดหลุดติดติดอะไรประมาณนี้ นะครับ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะเพื่อนนะ เพื่อนไปอ่านเองก็ได้นะครับนี่ defect เห็นไหมมันบัดกรีไม่ติดบัดกรีไม่ติด นะครับ โอเคก็ จะมาแนะนำเพื่อนๆเท่านี้แหละนะครับนะให้ลองไปอ่านกันดูนะครับ ให้ลองไปอ่านกันดูมันมีมาตรฐานของมันอยู่นะครับบัดกรีก้อนขี้หมาเนี่ย ผมจะเรียกว่าบัดกรีก้อนขี้หมานะครับเป็นปมขึ้นมาอย่างเงี้ยตะกั่วเยอะเกินไปนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าปกมันอีกทีนึงนะครับนี่ครับ เป็นตัว IPC-A-610 นะแต่เป็นเวอร์ชัน2014 นะ เวอร์ชันใหม่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีไหมนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่หนีไปจากนี่หรอกนะ ไม่หนีไปจากนี่ โอเคครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆเท่านี้แหละ ก็ ให้รู้ไว้นะครับให้รู้ไว้นะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะมันมีที่มาที่ไป มันไม่ใช่ว่าคนเขาจะพูดขึ้นมาแบบมั่วๆหรือว่าคุณจะคิดไปเอง ไม่ใช่นะครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันมีอะไรที่ลึกซึ้ง อีกเยอะครับเรื่องอีกเยอะนะ ก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวน เพื่อนๆนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาด สิ่งที่เพื่อนๆ อยากจะรู้นะครับสำหรับใน channel ของผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า